สวัสดีครับท่านผู้ชมกลับมาพบกับผมอีกครั้ง Make Rich WM วันนี้ผมจะพาท่านผู้ชมไปพบกับ สัตว์น้อยผู้น่ารักนะครับ ดูเนี่ยนั่นนะ มองด้วย
พยายาม
นี่ไง
ไม่
สง่าราศีดีเหลือเกิน
มันไม่ใช่หน้าชูคอด้วยนะ
เดี๋ยวนะ
เหรอตามทางไหม
ดูเป็นไง ช่างสง่าราศีดีเหลือเกินอันนี้ชัดดี เฮ้ what's up
กินข้าวเร็วเดี๋ยวตัวเงินตัวทองมาแย่งเลย
เป็นอะไรที่มันดูแบบเขาเรียกว่าอะไรอันนี้ได้สัมผัสใกล้ชิดเลยนะเนี่ย
กินข้าวโชว์มันเร็ว กินข้าวโชว์เร็ว
โมดกินข้าวเยอะๆนะไม่งั้นพ่อไม่ให้ไปเล่นนะ
เออเราไม่เคยใกล้ใกล้ขนาดนี้นะ
นะ
อืม
ถ้าผมเปิดออกไปนี่คุณจะวิ่งผมไหม
ไม่มันวิ่งหนีเรา
มันจะเอาหางมาฟาดอะไร
มันจะวิ่งหนีเรา
เฮ้ยไอ้นี่
ฟาดดินไหม
สัมผัส ดูท่านผู้ชมดู
เป็นไวรัลแน่เลยคลิปนี้
เฮ้ย what's up
เฮ้ยโอ้เห็นหน้าชัดมาก
ไป
ให้เล่นให้เล่น
อันนี้นี่ไป
อุ้ยใกล้ใกล้ใกล้ออกแล้วเลยใกล้หวยออกแล้วเลย
ตามไว้ก็เลย
ไปแล้ว
ไปแล้วไปแล้ว
ทองลายดอก
เฮ้ยดูลายมันก็ อันนี้เหมือนกันนะ
ลายมันก็สวยดีนะ มันเข้ากับอะไรวะทำไม
หัวมันเล็กนะแต่ว่าตัวมันเนี่ยทำไมอะ
ไอตอนนั้นที่มันมา
มาดิ
ครั้งที่แล้วใหญ่กว่านี้นะเลยเนาะ
มันก็ตัวใหญ่กว่านี้เนาะที่เราไล่ที่เรามาจับ
ใหญ่กว่านี้ครับใหญ่กว่านี้ ไม่รู้กัน
ไปทางไหน
โอ้โหจะออกข้าง
เคี้ยวเคี้ยว
รูนั่นไง
ไม่รู้เลยว่า ตัวเงินตัวทองเขาแลบลิ้นทำไม เขาดมกลิ่นแล้วน่าจะเหมือนงู
มันรูมันอยู่ข้างล่าง
นี่ทำรูปิดแล้วไอ้ห่า
ไม่มีรูนี้ไม่มี
มันดูตรงท่อตรงห่างนั่นนะ
นู่นท่อนู้น
เฮ้ย what's up แกต้องมาข้างหลังต้องไปทางนี้ต้องไปทางนี้ อันนี้นี่ดูนี่ เดี๋ยวผมจะแป๊บ โอ้ <laughs> มันจะไม่ไปนะเราต้องไปข้างหลังมัน <laughs> มันไม่ไปมันไม่ต้องมาข้างหลัง มันต้องไปข้างหลังมันถึงจะไป เดี๋ยว
โอ้ยยังจะใจสั่น
<laughs> ไป ไล่ตุนไป Jesus ไปไปไป ฮะ มันมานี่แล้วมันมาถึงบ้านแล้ว นี่แกไปที่มันเอาตามตูดมันตามตูดมัน เออรู้แล้วไม่ได้มีเจตนาจะไล่มึงขนาดนั้น เดี๋ยวแก กูอีกเดี๋ยวปล่อยมันก่อน โอ้ มันไปไม่ได้มึงก็ถอยหลังมา เดี๋ยว ปล่อยมันก่อนปล่อยมันก่อน กูอีก มันพอ มันไปไม่ได้ไอ้เสือเอ้ยนี่อิฐเนี่ย อันนี้อิฐที่เราตั้งเอาไว้สำหรับปลูกผักกินเองนะครับ อันนี้ท่านผู้ชมนี่ดู อันนี้เป็นอิฐล้ม แล้วนี่ก็นี่ฮะ ผักบุ้งที่ปลูกเอาไว้ ล้มระเนระนาด มาจากพี่ทองเรานี่เอง อันนี้เป็นภาพที่ หลังจากที่ พี่ทองเราออกไปแล้วนะครับ ล้มระเนระนาดเลย อันนี้เป็นเส้นทางที่ พี่ทองเขาออกไป เขาก็วิ่งมานี่ พอดีผมไม่ได้ถ่ายตอนที่ เขา ออกไปนี่นะ เพราะว่าตอนนั้นติด กับการช่วยกันออกที่เขาติดตะข่ายเดี๋ยวไปเห็นตามภาพนะครับท่านผู้ชม เนี่ยเข้ามานี่ เราก็ออกประตูนี้ ลงน้ำไป โอเคไว้พบกันใหม่คลิปหน้านะครับสำหรับวันนี้สวัสดีครับ